ปลากัดกาแล็คซี่ สตาร์ ดอท ครับ เป็นปลากัดที่ พัฒนามาจากปลากัดแฟนซีโค้ย มีสีพื้นลำตัวเป็นสีเดียวครับ
กับปลากัดนะครับ
สีพื้นเนี่ยมีลักษณะเป็นเกล็ดหนัง สีด้าน มีทั้งโทนสีเข้มและโทนสีสว่าง
มากเลยนะครับ
แต่มีเกล็ดประดับเป็นมุกสีขาว
นะครับ
นอกจากสีขาวมีเขียวฟ้าน้ำเงินเป็นจุด
ลายไทยนะครับ จะรักกัดตัวนี้นะ แล้วแล้ว
ตรงจุดนะครับก็จะเป็นดอทนะ
มามาดูของปลากัด
คล้ายดาวกระจาย สีเขานะครับจะเป็นกระจาย ไปทั่วบนลำตัว
นะครับ